ท่านเรวัชพูดถึงโน้สอุดม หลังดูเดี่ยวเต็มๆหลังจากที่โน้สอุดมแต้พานิชนักพูดชื่อดังของเมืองไทยร่วมกับ Netflix ออกเดี่ยว special ในรายการชื่อว่า Super Soft Power ซึ่งมีตอนหนึ่งที่เขากล่าวถึงการใช้ชีวิตแบบพอเพียงและอยู่กับธรรมชาติโดยเฉพาะกลายเป็นเรื่องที่เรียกร้องความสนใจจากสาธารณชน ในตอนหนึ่งของการเดี่ยวหนึ่งโน้สอุดมกล่าวถึงประสบการณ์ที่เขาได้อยู่กับธรรมชาติและการใช้ชีวิตแบบพอเพียงแต่กลับสร้างคำถามว่ากูเป็นคนไม่รู้จักพอ กูอยู่ไม่ได้จริงๆเขากล่าวว่าการอยู่แบบนั้นคือเพียงการดัดจริตและเขาต้องการให้คนเห็นและเข้าใจถึงความต้องการของเขา แต่คำพูดนี้กลับเปลี่ยนเป็นเหตุให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์จากส่วนหนึ่งของสาธารณชนพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรอดีตผบชปส.มีการเปิดเผยความคิดเห็นของเขาในช่อง YouTube โดยเขาเห็นว่าการแสดงในรายการเดี่ยวของโน้สอุดมไม่ได้เป็นที่น่าชื่นชมเขาคิดว่าเนื้อหามีการล้อเล่นและหมิ่นคนในสังคมและมีการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม แนวคิดนี้ได้รับความสนใจจากสาธารณชนซึ่งหลายคนเห็นด้วยกับเรื่องนี้พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรได้แสดงความเห็นว่าเขาไม่ได้ดูหรือดูหมิ่นใครแต่เขามีความเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเห็นว่าไม่เหมาะสมและเขาเชื่อว่ามีช่องทางในการสร้างคอนเทนต์ที่ดีกว่า ในส่วนอื่นๆของคำพูดพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรยังกล่าวถึงความต้องการให้คนเห็นว่าการอยู่แบบพอเพียงไม่ง่ายและไม่ได้ดูหมิ่นและให้เหตุผลว่าทำไมเขาเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นโดยเขาต้องการให้คนเห็นว่าเขาเป็นใครและเหตุผลที่เขามีความคิดเช่นนี้ การแสดงความคิดเห็นของพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรได้เป็นที่สนใจจากสาธารณชนโดยมีคนเห็นด้วยและมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ทั้งนี้ความคิดเห็นจากทั้งสองฝั่งนี้